การทำบุญให้ทานนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นว่าต้องมาก เน้นที่ใจ เน้นที่ใจเรา ความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ต่อบุญ ต่อกุศลเนี่ยมากแค่ไหน ถ้ามีศรัทธามากผลมาก นัตถิจิตตังปสันนาเมปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยนั้นไม่มี แม้แต่โภคะหรือทรัพย์ที่เราบริจาคน้อย แต่ศรัทธามันมากผลมันก็มาก ถ้ามีศรัทธามากให้มากผลก็ยิ่งมาก มหัทธโนมหาโภโค รวยด้วยสวยด้วยหล่องามด้วย ถ้าให้ทานด้วยศรัทธา ให้ทานด้วยความเคารพสักกัจจังทานังเทติ ลูกก็จะดี สามีก็จะดั่งใจภรรยาก็ดั่งคิด บริวารญาติพี่น้องก็จะเป็นคนซื่อสัตย์กตัญญู